สวัสดีจ้าพี่น้อง แดดแดด นะ แดดแห้ง มาถารับน้องพิมพ์พี่น้อง
ฝนตกก็เย็นด้วยหรอ
ฮะ
เย็นด้วยแล้วมัน
ทำอะไรอ่ะ
มันจะหอมกินเสียงทอด ไอ้พี่น้อง
ฮ้อน เพิ่นอาบน้ำห้องแต่แล้วฟ้าว
น่ารักเลย
คุ้มให้มาหับลูก
ทอด
ลูกชิ้น
ชิ้นทอดครับ
เจอลูกชิ้น
อาหารเที่ยง
แนวกับข้าวเที่ยงไว้น้องพิมพ์น้ำ นี่น้ำ ลูกออกมาจั่งสิซื้อได้น้ำเพราะว่ามันละลาย <laughs> ซัวสิเลิก มันเอามื้อนี้เอารถใหญ่ออกมาพี่น้องเนี่ย เอารถใหญ่ออกเพราะว่าหยังติ ย่านฝนกับน้องพิมพ์ย่านเพิ่น จั่งใดล่ะเพิ่นฉีดวัคซีนอยู่โรงเรียน ฉีดวัคซีนก็เลยย่านถืกลมย่านเป็นไอเป็นหวัด ย่านเป็นไข้เป็นหนาว สิแฮ่งสิสอบมื้ออื่น ย่านสอบบ่ได้ อยู่ถนนใหญ่
ฮ้อนพี่น้องอาบน้ำแบบฮ้อน
อยู่ถนนใหญ่ บรรยากาศ
นั่งรอรับลูก
ถ้ารับลูกน้องไม้ปิดแล้วพี่น้อง เอื้อยปิดแล้วเหลือแต่น้อง เล็กน้อยก็เลิกมา มี รถน้ำมีรถลูกชิ้นจอดหน้าโรงเรียน ก็นั่งถ่าอยู่จั่งซี้แหล้วซุมื้อ
ไม่เจ้าว่าให้อยากเข้าไปโรงเรียนปานใด
คันเราย่างเข้าไปอยู่พี่น้องแต่ว่ารถใหญ่
รถจอดข้างนอก
รถใหญ่เราก็ระวังยากเนาะก็เลยแต่ว่าเราบ่เข้าไปจักเที่ย เพราะว่าเด็กน้อยมันเลิกอันตรายจอดไว้ข้างนอกย่างเข้าไปเอาซะ แต่มอไซค์ก็จอดหน้าโรงเรียนย่างไปรับเอา
ปกติเจ้าก็บ่ให้เอาเข้าไปแล้ว
แม่นปกติครูก็บ่ให้เอาเข้าไปดอก
ให้ เด็กน้อยยังมาโรงเรียนหนาโรงเรียน โรงเรียนใดก็ได้
เด็กน้อยมันอันตรายเนาะเที่ยมันถอยมันหยังเด้พี่น้อง
แม่น
เรานี่บ่เคย
โรงเรียนใดเพิ่นก็บ่ให้เอาเข้าไปหรอกครับ
บ่เคยขี่เข้าไปจักเที่ยข้างในอันตรายต่อเด็กน้อย เที่ยมันพลาดมามันสิยาก
ทุกโรงเรียนไม่ผู้ปกครองเข้าไป รับนั่นอยู่เด้
ฮอทดอกอิหยัง
อืม
มีบักแตงให้พร้อม ไม้ละห้าบาท มีแตงให้พร้อมพี่น้อง มีแตงให้นำ
เดี๋ยวเสียงก็ลง
แวมไพร์
ลำไส้
ไข่เค็ม ไข่เค็ม
กูมาส่งเด็กหน่อย
อืม
ย่านหนังสือไปน้องพี่ใหม่พอกันหิวข้าวเที่ยงพอดี
ต้องให้เพื่อนเลือกเอา ของพิมพ์ น้ำ น้ำสิละลายก่อน ต้องให้เพิ่นซื้อมาอยู่ ซื้อเพิ่นไปกินน้ำเอื่อยพี่น้องเอื่อยก็บ่ทันได้กินเนาะ ซื้อไปให้กินทั้งสอง กินพร้อมกัน โอเค
กินลูกชิ้นทอด
ลูกชิ้นทอด <coughs> โห <coughs> ขึ้นหูดังเลย <coughs> โอ้ มันสิตายก็ตายซื่อ
กินลูกชิ้นแบบนี้คิดว่าสมัยเป็นนักเรียนเลยเรียกมากแต่จงเงินเลย
มึงเนี่ย จะตายก็ตายย้อนไข่มุกอัดหลอดนี่ล่ะดูดน้ำบ่ได้นี่แหม
แค่สิ
โอ้ย
จะเลิกเรียนนักกี่ต้องจงเงินมาของเหลือเงินแบบ กินลูกชิ้น
อืม ขึ้นดังลงเบียร์
ว่าไงแม่บ่ยังจักอย่าง
เงินหมด
หมดชั่วโมง
จงไว้มื้อละห้าบาทสิบบาทติเลิกโรงเรียนมามา
อืม ของคือโรงเรียน
ซื้อลูกชิ้น
ลูกชิ้นหลังเรียนครับ
น้องบีอันจะเป็นประเภทแบบว่าย่านฟ้าย่านฟ้าแต่กี้ฟ้าฮ้อง
เรียนโรงเรียน
เอาเงินใส่ถุงโรงเรียนเรียนอยู่บ้าน <coughs> หัวมุมวัดนะ
ที่บ้านกินเงิน
โยนถิ่มหมดพี่น้อง คุณยายคุณยายเพิ่นว่าฟ้าอั่นฟ้ามันมันเหรียญเงินเหรียญมันสิพาเงินจงมาไว้สี่บาทห้าบาทเนาะแต่กี้ได้ไปมื้อละสิบบาทได้อยู่โรงเรียนนำบ้าน โยนโยนลงคลองถิ่มหมด ย่าน ย่านหลายน้องบีเป็นประเภทย่านฟ้าอยู่แล้ว
ตะกี้ผมไปเรียนโรงเรียนในเมืองใหม่ๆเงินสามสิบบาทกินข้าวสิบบาท ได้กินข้าวยี่สิบต้องเหลือไปสิบบาท
เฮ้ยแต่กี้ก็บ่แพง
บางแพ้เนี่ยตะกี้แต่ก๋วยเตี๋ยวถ้วยละสามบาท
ตำบักหุ่งครกละสองบาทตำซั่วสามบาท
อืมสามถ้วยสามบาท
พิเศษห้าบาทเนาะ <coughs> ใส่ถุง
พวกนั้นก๋วยเจี๊ยบพวกนี้ถุงละบาท
น้ำกระเจี๊ยบถุงละบาทสองบาท
อืมอืมใส่ถุงหิวเอาอย่างหัด
แต่แต่สมัยพวกแม่เพิ่นว่าถุงละยี่สิบห้าตังค์ติห้าสิบตังค์
ก๋วยเตี๋ยวถ้วยละห้าบาท
พิเศษสิบบาท
ถ้าไปเรียนโรงเรียนในเมือง ได้สามสิบบาทกินข้าวยี่สิบเหลือสิบบาท
อืม
ไว้ถ้ากินลูกชิ้นหนังเรียนตอนเลิกเรียนคันกินหมดคือหมด เดี๋ยวมันถามรู้รับส่งมัน บ่มีหยังกินนั่งเล่น
เห็นหมู่เขากินก็บ่ได้กิน
อืมไปหาเล่นลูกแก้ว
มันบ่คือซุมื้อแล้วซุมื้อมีมีแต่โทรศัพท์
บ่เดิมไปหาเล่น
เด็กน้อยเล่นแต่โทรศัพท์ซุมื้อ
ไปหาเล่นลูกแก้วหาเงิน เล่นลูกแก้วครับนั่น หานั่นก็คือนั่น บ่มีก็คืออดได้หมดแล้วก็แล้ว เมื่อกี้มันนั่น อืมสบาย
น้องบีบ่ได้เบิ่งนาฬิกา ออกมาไวจักหน่อย อนุบาลเพิ่งเลิกบัดนี้ประมาณยี่สิบ ยี่สิบนาทีจั่งสิเข้าไปท่าลูกเพราะว่าเลิกครึ่ง
กำลังเดือด
อืม
ออกอะไรปสี่ปห้า กำลังลงมา
ช่วงนี้อาจจะลงมาเล่น
ตั้ง ไปตั้งไว้ก่อนคนสิหลายลองเข้าไป
อืมสั่งแบบบ่ฮู้ว่าสิเอาหยังต้องเลือกเอง
อันตอนลูกออกมาแล้วก็มันเบียดแล้ว
หรือบ่บางมื้อก็บ่กิน
อืมเดี๋ยวเราล่ม
แม่นแล้วแต่อารมณ์บางมื้อเพิ่นก็คิดอยากลูกชิ้นปิ้งอยู่บ้านจั่งซี้พี่น้อง เพิ่นสิสั่งแม่ไว้
นั่งเดี๋ยวคนเราใจง่ายจังหน่อย
แตงบ่ล่ะ
อืม ถือว่าเอาใจง่ายเอาใจง่ายจังหน่อยนั่ง มันถือใจเพื่อนนี่วะ บ่เป็นหยัง
มาคู่ เอาขาครับ อยู่จั่งซี้แล้วพี่น้อง
ปกติเพิ่นก็บ่ให้ค่อยให้พ่อมารับดอก เพิ่นเพิ่นเป็นหน้าที่แม่แม่มารับตลอด
คือมื้อมีแต่น้องบีมารับมื้อนี้แฮ่ง
อืมพอไปทำงานพอบ่แทบสิ
ย้านเพิ่นไข้
พอแทบสิบ่นั่นเลยล่ะ
ย้านเพิ่นไข้เพิ่นหยังเพราะว่าเพิ่นฉีดวัคซีนถูกลมถูกหยังซะว่าซั้น ให้สิให้กินยารัดไว้อยู่ดอกพี่น้อง มื้ออื่นแฮ่งมีสอบ
เพราะปกติพอพอสิบ่ค่อยได้มารับพ่อแม่สิมารับมาส่งแต่น้อยแล้ว พ่อสิเฮ็ดแต่งานซะหลาย เลิกกันจั่งพ้อหน้ากันแต่กี้เลิกงานบ่เห็นหน้าพ่อจักเที่ยหลับก่อน พ่อเลิกงานดึก
พอเป๊กหลายแต่กี้
เด็กหลาย กลับบ้านเลิกงานห้าโมง
เลิกงานห้าโมงกลับบ้านประมาณสองทุ่ม
กลับแต่สองทุ่มสามทุ่มลูกหลานไปจาก
พ่อกินเหล้าหลาย มีซุมื้อล่ะแฮ่งได้เห็นหน้าพ่อ
พอเปลี่ยนงานใหม่พอเลยได้กลับตะเวน แต่กี้สามทุ่มสี่ทุ่ม ขี่ผ่านรถไอ้หน้าโรงเรียนน้องพิมพ์นี่แทบสิบ่มีรถแล้ว มันดึก
บ่แม่นเขาปล่อยโอได้เป๊กเด้พี่น้อง
เป็ก
เว้าตรงๆเด้นี่บ่ได้อ้อมค้อม
เป็กหลาย
<laughs> เลิกแต่เว็นอยู่แต่ว่าแฮ่งเป๊ก
เป็กแล้วมันคือสังคมแบบ แบบผู้หนึ่งแล้วเอ้าก็เอ้า เอาอีกเอาไปมากก็ถือ
ตั้งแต่เปลี่ยนงานมาตั้งแต่ออกมานี่แฮ่งไคแหน่
ลงตัวกันพอดี
สี่สามสี่ปีมานี่
ทีแรกเพิ่นก็ให้ขวดหนึ่ง
อืม
เอาไปมากอะเอาไปมากมีอยู่ห้าคนก็ตกให้มันถือเฉลี่ยกันพอดีนะ
แม่นบ่นั่นใช่กระเป๋า
น่าจะ
ไปพี่น้องน้องบีสิขอตัวเข้าไปทารับน้องพิมพ์ก่อน บ่อยากเข้าไปทายในโรงเรียนย้าน เด็กน้อยมันหลายเนาะ ย้านอันนั้นอันนี้มื้อนี้ไปก่อนกราบสวัสดีจ้า
เราจะรับลูก